ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคมชาวราศีกุมมีจังหวะดวงชะตาที่จะประสบความสำเร็จก่อร่างสร้างให้มั่นคงและประสบความสำเร็จอย่างมั่นคง จากนี้ดวงเปิดไป1 ปีฟันธง คุณคงโชคดีเพราะคุณรู้ได้ว่าเวลานี้ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนพันธุตั้งแต่30 เมษายนนี้เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ลัคนาลอลิงอากาศอยู่ราศีกุมนะ ลองมาดูว่าเลข5ในวงรอบของดวงเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างอยู่ราศีธนูเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะเห็นไหมและอยู่ตรงราศีมีนเป็นดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระ ลาภะแปลว่าโชคลาภกระดุมพระแปลว่าเงิน แล้วดาวพฤหัสบดีคือเลข5ที่พูดถึงนี้ปัจจุบันโคจรจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่30 เมษายนไป1 ปี ราศีกุมนับตนุ มีนับกระดุมพระ เมษสหัชชะ พฤษภพันธุแปลว่าดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะและกระดุมพระเข้าสู่ภพพันธุ เป็นประทุมเกณฑ์มันเข้าเกณฑ์หนึ่งที่ว่าอันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์พฤหัสจร4ทรงศักดิ์แช่มช้อย1กุม2มีน3เมษ4พฤษภพฤษฎีเข้าพฤษภเป็นเรือน4พฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุข3ดังนี้จากเจริญยิ่งยศนา เห็นไหม แปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นจุดที่ดีมาก30 เมษาพฤษฎีเข้าภพพันธุเป็นปฐมเกณฑ์ไป1 ปีเต็มพันธุแปลว่าบ้านรถยนต์ที่ดินทรัพย์สินจะมั่นคงเจริญรุ่งเรืองขึ้นตำแหน่งยศหน้าที่การงานรุ่งเรืองขึ้นรู้ไว้ซะนะ2ดาวศุกร์ศุกร์3ดังนี้จักเจริญยิ่ง ดาวศุกร์คือเลข6นะเป็นดาวเจ้าเรือนนะภพสุภะและภพพันธุเอง จร เป็นสหัชชะปทุมเกณฑ์ศุกร์3ตุลนับกุมนับ1มีนับ2เมษนับ3ศุกร์3เห็นไหมเลข6สีฟ้า อยู่ราศีเมษ ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาจนถึงวันที่20 พฤษภา เป็นปฐมเกณฑ์จรก่อนมาจ๊ะเอ๋ในภพพันธุ เป็นเกษตราธิบดี จะมีชื่อเสียงราศีกุมจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมาสำเร็จทุกประการปฐม ดีเห็นไหมดี2แล้วนะโดดเด่น เพราะฉะนั้น โดยองค์ประกอบดังที่กล่าวมาว่ามานี้ จึงเป็นจุดที่ดีของดวงชะตาที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง คุณที่เกิดในราศีกุมเนี่ยถ้าเจาะลึกไปในเรื่องการงานนะ ดาวเจ้าเรือนการงานนะ คือดาวอังคาร นะเห็นไหมดูในเรือนวงกลมเห็นไหมคำว่ากรรมะกอไก่หาอากาศมอม้ามอม้าสากรรมะกรรมะราศีพิจิกเลข3เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานเดิมของคุณอยู่ตรงไหนผมไม่รู้หรอกเพราะผูกดวงคุณต้องไปหาหมอดูที่เรือนพญาโหราธิบดีผูกดวงจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนเดิมในพื้นดวงเดิม ตอนนี้ดาวกรรมะจรเอาว่าจรตรงปลายเป็นปลายทางปลายเปิดนะ จรเข้าเรือน กระดุมพระเรียกว่ากรรมะกระดุมพระงานคือเงินเงินคืองานบรรดาลสุข งานที่จะทำให้เกิดเงินจะปรากฏเกิดก่อในห้วงเวลานี้ในเดือนพฤษภาคมนี้อย่างโดดเด่นและชัดเจนฟันธง นะ เพราะนั้นก็ให้ทราบตามนี้นะ ทีนี้งานดี งานมีโอกาสทำให้เกิดเงินเพราะนั้นเราต้องหางาน พอรู้ว่าดวงดีเนี่ย มันก็ต้องหาทุกวิถี คิด นั่งคิดนอนคิดเดินคิด นะ กินแล้วคิด <laughs> คิดว่ามันจะมีหนทางอันใด ที่จะใช้สติปัญญาความรู้ประสบการณ์ทำได้ ในมุมของชีวิตในเรื่องของการเงิน เราต้องมาดูก่อนชาวราศีกุมเนี่ย ดาวการเงินโคจรเป็นประทุมเกณฑ์ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเงินคือเลข5คุณดูตามภาพสิลัคนาราศีกุม ดาวเจ้าเรือนการเงินเรียกว่าเรือนกระดุมพระ ทีนี้ถามว่าแล้วอาจารย์รู้ไหมว่าคุณที่เกิดในราศีกุมเลข5ในพื้นชะตาเดิมของคุณอยู่ตรงไหน มันหลากหลายเลยมันเป็นไปได้12ช่องแต่อาจารย์ดูตรงปลายเปิดว่าดาวพฤหัสบดี การเงินจรเนี่ยกำลังจะเป็นประทุมเกณฑ์อาจารย์มองในส่วนตัวนะ คนที่มีดาวพฤหัสบดีโยกหน้าอย่างที่ผ่านมา1ปีของราศีกุมเนี่ยมันจะรวยก็ไม่รวย จะมีก็ไม่มีมันเหมือนกับมันยึกยักอ่ะ ไอ้เรือนที่3สำหรับดาวพฤหัสบดีนะในประสบการณ์ส่วนตัวของโหรไม่มีตำราเล่มไหนนะมันจะไม่โดดเด่นถึงที่มันจะกักกักมันจะไปไม่เต็มที่ แต่พอหลังจากวันที่30เมษายนดาวพฤหัสบดีจะยกจากราศีเมษเข้าราศี พฤษภมันเข้าเรือนพันธุมันได้เป็นปฐมเกณฑ์มันเข้าเกณฑ์ไง อาจารย์จึงมั่นใจได้ว่าคุณไม่มีบ้านก็จะมีบ้านไม่มีที่ก็จะมีที่ไม่มีทรัพย์สินก็จะมีทรัพย์สินนั้นต้องไปบริหารส่วนตัวชาวราศีกุมต้องไปบริหารจัดการตามนี้ คุณที่เกิดในราศีกุมคุณจะเข้าใจว่าจากวันที่30เมษายนนี้ไป1ปีเป็นโอกาสที่คุณจะสร้างที่สร้างบ้านสร้างหลักฐานมีรถมีหลักฐานสร้างก่อสร้างร่างธุรกิจได้มั่นคงเข้าใจไหม นี่ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินจากนี้ไป1ปีก็จะโดดเด่นและมั่นคงก็ขอให้หาลู่ทางทำอะไรด้วยความตั้งใจเรื่องความรักและครอบครัวดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของคนรัก ตอนนี้ดาวอาทิตย์แต่คุณต้องเข้าใจว่าดาวเสาร์ทับลักษณ์เนี่ย มันเข้าเกณฑ์นะเสาร์ทับลักษณ์ทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมหนีก็ตีความได้ว่าคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับคุณเกิดราศีกุมก็ต้องระมัดระวังประคับประคองอย่าให้ชีวิตคู่มันแตกแยก ไม่ใช่แปลว่าอ๋อดีเลยอยากจะเลิกกับมันอยู่พอดีเลย เสาทับลักษณ์ตอนนี้ใช่ไหมอาจารย์ลักษณ์ถามว่าเสาทับลักษณ์ทับจันทร์จะพันร้ายผมเกิดราศีกุมเลิกกับมันเลย ทำเพื่อ <laughs> นะ เฮ้ยการที่เราจะรักกับใครสักคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆอย่าเอาความรู้สึกมาเป็นเรื่องล้อเล่น มันอันตราย เพราะมันต้องเป็นความเข้าใจของคนสองคนนะว่าทนกันไม่ได้จริงๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคบกับมันมา10 ปีใช้มันจนเบื่อแล้วเดี๋ยวหาใหม่ใช้ดีกว่านะของเก่าถอดทิ้งหามิ้งดีกว่านะ <laughs> ระวังให้ดีมันเชือดเอานะ คุณก็ต้องเข้าใจไอ้คนเราเนี่ยมันทิ้งกันไม่ได้ระหว่างทางมันคบกันมามันดูแลกันมามันทุกข์และสุขร่วมกันพอไปเจอหน่อยมันตุ้มตุ้มมันแตงโมเมลอนนู่นน่ะจะไปเหรอคุณจะไปจะล่อนไปเหรออันตรายแล้วคุณจะไปหาความจริงในสาระถะอะไรในความเป็นคนที่จะร่วมชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขล่ะ นั่นคุณเป็นคนเพ้อเจ้อนะ คนที่ทิ้งคนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ยแล้ว ไม่ดูดำดูดีกันเนี่ยมันคนใช้ไม่ได้นะอาจารย์ไม่เข้าข้างอะนะ แต่ถ้าเกิดคุณได้ตกลงปรงใจแล้วมันหมดรักซึ่งกันและกันแล้วหมดศรัทธาซึ่งกันและกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขแม้คบกันมาเป็น10 ปีแล้วตั้งใจตกลงปรงใจจะเลิกลาจากกันแบบไม่มีอะไรติดค้างเอาเลยเอาเลยจ้าแต่ถ้าเกิดว่ามันยังรักเราอยู่แต่เราหมดรักมันแล้วอยากจะทิ้งมันหมอลักษณ์เขาทายเสาทับลักทับจันทร์ตอนนี้นะเลิกกับมันเลยเหรอไม่ได้สินะประคับประคองนะดูแลซึ่งกันและกันนับวันจะแก่ไปเป็นลำดับคุณจะไปหาใครได้คุณไม่มีเงินใครมันจะเอาคุณนะนี่ความจริงนะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นโสด ในระหว่างนี้ ให้สังเกตอย่างนี้นะ คนที่เข้ามาในชีวิต แล้วเป็นคนเปิดเผย ทั้งครอบครัวเขา และตั้งใจเข้ามารู้ครอบครัวเรา นี่แนวโน้มใช่แล้วเพราะอะไร ปัตตนิจรพันธุหลัง14 พฤษภา มันแปลว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาเปิดเผยครอบครัวไม่ปิดบังอำพรางว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องนี่ของเขานะอยากให้รู้จัก แล้วก็มาอยากรู้จักครอบครัวเรามีแนวโน้มใช่เข้าใจไหมอันนี้ใช่ดีตามนี้นะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุ ดูจากตามดวงแล้วเนี่ยมันไม่มีเหตุเพศภัยแล้วแต่ต้นดาวเกตมันมาทับลักเห็นไหมเลข9มาทับด้วยหมูแล้วปังควรจะหาน้ำอบคันธมาศมาผสมน้ำอาบตัวให้เป็นมงคล เปิดดวงเสริมบุญราศี อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดเปิดน้ำจากก๊อกใส่ขันแล้วเติมน้ำอบคันธมาศเข้าไปสัก5 หยด9 หยดนะอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวหมดเร็วนะขวดหนึ่งจะได้ใช้ถึง3 เดือนนะมีให้ตลอดแต่ว่าไอ้ชุดนี้เดี๋ยวหมดแล้วทำชุดใหม่นะแล้วก็อธิษฐานนะตั้งนะโม3จบก่อนนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะตั้งจิตให้ดี พระพุทธล้างหน้าพระธรรมล้างโศกล้างภัยล้างเคราะห์ล้างทุกข์ล้างอัปมงคลคุณของคุณไสยคุณคนและกายสัมผัสที่รับ ซึ่งกระแสอัปมงคลมาสู่กาย นะ จงสลายไปด้วยพระธรรมนะ มนต์พระปริตร พระสงฆ์เพิ่มสุขยาตรามาดีสวัสดีมีชัยอิติปิโสภควาถ้าร่างกายหนักหน่อยรู้สึกว่าโดนของหนักมีคุณไสยก็ใช้คาถานี้ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์คุณไสยคุณคนอวิชชาประมงคล ที่รับเข้ามาในกายจงศูนย์ด้วยพุทโธนโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกาสะ แล้วอธิษฐานอีทางบุญญพลังบุญของข้าพเจ้าครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าจงประสิทธิ์ที่แก่น้ำมนต์นี้ แล้วก็โปะปะพรมตัวล้างหน้าอาบตัวทำทุกวันนะ เปิดดวงนะ ใช้นะน้ำองค์คันธมาศติดต่อสั่งได้ที่ไลน์ดีแอดคันธมาศเขาส่งให้ทั่วประเทศหรือไปที่ลานเทพเจ้าอามก็ได้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกุมจงเฮงปังโชคดีสมปรารถนาสมดังดวงชะตาที่คุณดวงกำลังดีจากนี้เถิดนะครับ